โอ้โห
โอ้โห โอ้ย
ยืนแอครอเลยอ่ะ
แอครอเลยอ่ะ
อ่า สวัสดีครับ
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 ผมชื่อเด็กชายราชานนท์ศรีสูงเนิน ชื่อเล่นชื่อน้องชินจังครับ อายุหกขวบ
ชินจัง
ชินจัง
ครับ
ทำไมถึงชื่อชินจังอะลูก
พ่อตั้งให้ครับ
เคยถามพ่อไหมทำไมถึงอยากให้ผมชื่อชินจัง
อ่า
บอกว่าพ่อเคยดูการ์ตูนชินจังเยอะครับ
<laughs>
แล้วเราเคยดูไหม
เคยครับ
เหรอ
นิสัยหนูเหมือนชินจังไหม
เหมือนครับ
ชอบถอดกางเกงอย่างนั้นเหมือนกันป่ะ
อ่า
เฮ้ย
อืม
วันนี้คงไม่โชว์ในรายการ
เออเก็บไว้ก่อนนะลูกนะ
อืม
ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าวันนี้จะมาโชว์อะไรครับ
รับทุเรียน
ฮะ
รับทุเรียนครับ
รับทุเรียน หมายถึงโยนแล้วเรารับเงี้ยเหรอลูกเหรอ
เฮ้ยมันมีหนามนะลูก
ไปรับทุเรียนที่ไหนนะลูก
ในส่วนของคนอื่นครับ
รับจ้างรับทุเรียนใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วไม่กลัวเหรอลูกมันหนักนะ
ไม่กลัวครับ
พี่ก็อยากรู้ว่าชินจังไปเริ่มรับทุเรียนได้ยังไงครับ
พ่อให้ลองรับครับ
เหรอตั้งแต่อายุกี่ขวบอะ
เราไปขอเปล่า เออเออ
ตั้งแต่ห้าขวบครับ
ตั้งแต่กี่
ฮะ
ไอ้ยะ โอ้โห
แล้ววิธีการน่ะเด็ดมาจากต้นแล้วก็โยนเลยอะไรอย่างนี้ป่ะฮะหรือ
ไม่ครับ เอามีดตัดครับ
เอามีดตัดก่อนมีคนตัดก่อนปุ๊บแล้วไงต่อ
แล้วก็โยนให้ครับ
โยนเลยแล้วเราใช้มือหรือใช้อะไรรับ
กระสอบครับ
อ๋อกระสอบกระสอบอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือมันจะต้องรู้จังหวะนะถ้า
อ๋อ
อืม
รับทุเรียนไม่รู้จังหวะรับไม่ได้นะคือ
อืม
พอเขาตัดปุ๊บเนี่ยจะมีคนขึ้นไปตัดใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็จะโยนใส่กระสอบแล้วแล้วก็ต้องเหมือนเอากระสอบแปะให้มันลงพื้นแบบแปะปุ๊บแล้วก็ค่อยวางปุ๊บอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าลูกว่าแบบเวลาที่เขาโยนลงมาเนี่ยเขาเลือกลูกเล็กๆให้เราป่ะหรือว่าลูกใหญ่ลูกเล็กเรารับได้หมด
เอาลูกใหญ่รับครับ
อืม
เรารับลูกใหญ่ได้อย่างนั้นใช่ไหมลูกอ๋อเหรอ
มีเทคนิคอะไรไหมต้องผ่อนหนักผ่อนเบาหรืออะไรยังไงไหมหรือว่ารับเลย
ไม่ต้องครับ ยกกระสอบแล้วก็ปล่อยให้มันลอดตูดครับ
รอดอะไรนะครับ
รอดอะไรนะฮะ
ลอดตรงนี้ครับ
อ๋อ
อ่า
ขอขอขอดูท่าหน่อยนะท่าท่า
รอดหวัง ไหนไหนสมมติอ่ะสมมติว่าปุ๊บเอ้า
นี่ครับ
ฮึบอ๋อ ทำแล้วได้เงินไหมเวลาเราไปทำเนี่ยคุณพ่อให้
ได้ครับ
ให้วันเท่าไหร่
วันละพันครับ
เฮ้ย
หมายถึงทั้งบ้านร่วมกันพันหนึ่งหรือเราคนเดียวพันหนึ่ง
คนเดียวพันหนึ่งครับ
ไอ้
โอ้โห
ยา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วชินจังเอาตังค์ไปทำอะไรลูก
เฮ้ย
เก็บตังค์ไว้ซื้อนมให้น้องครับ
โอ
ซื้อนม้
น่ารักจังเลยพี่ชายที่น่ารักอ่าแล้วมาวันนี้เนี่ย
น่ารักน่ารัก
มาโชว์การรับทุเรียนอะไรแน่ๆล่ะ
ครับ
แล้วความฝันที่ชินจังอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
มอเตอร์คอร์สครับ
มอเตอร์ไซค์คันเล็กๆก็เหรอลูกเหรอ
ครับ
ขับ
จะไปขี่ที่ไหน
เอาไว้ไปเตะบอลครับ
<laughs> ไปเตะบอล
อ่าเอาละพร้อมที่จะโชว์ความสามารถให้พวกเราดูยังคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีลูกชินจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหกขวบจริงเหรอ
ครับ
โอ้โหดูแบบเนาะดูมั่นใจดูเก่งมากเลยท่านกรรมการครับที่เขาบอกว่าเขารับทุเรียนเนี่ยแล้วได้พันหนึ่งเนี่ยข้อมูลคลาดเคลื่อนครับจริงๆแล้วคือพันห้า
ฮะ
แต่รับคู่นะครับคนรับคนส่งรวมกันแล้วทำทั้งวันครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ไม่ใช่พันหนึ่งนะลูกนะ ข้อมูลคลาดเคลื่อนเล็กน้อย
<laughs>
แต่ที่บอกว่าโยนแล้วรับเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าทั้งสามท่านอยากชมคลิปความสามารถของชินจังชินจังลูกไปยืนตรงนู้นลูกข้างๆโต๊ะพี่โก้ลูกไป
ครับ
ทีมงานครับขอชมคลิปความสามารถของน้องชินจังครับ นี่คือชินจังนี่ถือกระสอบอยู่ใช่ไหมลูก ข้างบนคือใครลูก
พี่เต้
พี่เต้ จะโยนแล้วนะครับโอ้สูงมากอุ้ย
เฮ้ย
นี่นี่คือรับแล้วต้องเอาเข้าเข้าระหว่างขาใช่ไหมลูก
ครับ
โห
โอ้
เหรอ
อุ้ย คือต้องมีการผ่อนแรงอะครับ
ใช่ฮะ
เบียร์ตักเองเบียร์ตักเอง
อ๋อ แล้วมันเคยเข้าหน้าแข้งบ้างไหมลูกเคยโดนหน้าแข้งไหม ไม่เคยเลยเหรอ
เอาลูกใหญ่ไว้ให้พ่อนะ
เอาลูกใหญ่
มา
โอ้โห
เปียดังด้วย
มันไม่ได้เข้าไปข้างในใช่ไหมมันมันคือเกี่ยวข้างนอกใช่ไหม
มันอยู่ข้างนอกแค่นั้นใช่ค่ะแค่เกี่ยว
คือถ้าเทียบในเกณฑ์มาตรฐานนะครับเด็กวัยขนาดนี้ไม่น่าจะไปทำอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่
ในในมุมมองที่เรามองเห็นอยู่นะครับแต่
ใช่ครับ
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวถามคุณพ่อว่าทำไมคุณพ่อถึงถึงกล้าให้ลูกทำตรงนี้ทำไมลูกถึงอยากทำสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวเชิญคุณพ่อน้องชินจังหน่อยครับคุณพ่อครับเชิญครับชินจังกลางเวทีเลยลูก
อืม
พ่อตามเชิญครับ พ่อสวัสดีครับ
ผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อครับน้องตามไปดูพ่อทำงานบ่อยไหม
ก็ทุกวันนะครับ
ทุกวัน
ใช่
แล้ววันดีคืนดีทำไมเขาอยากทำสิ่งนี้ครับ
เขาอยากทำอะครับพอเขาลงรถเสร็จปุ๊บเขาเห็น ที่ว่าพวกทีมงานที่ไปตัดกันนะครับเขาถือกระสอบเดินตามเงี้ย
ครับ
เขาก็ขึ้นรถไปค้นเอากระสอบมาแล้วก็เดินตามเขา แรกๆก็ไม่กล้าให้เขารับอะครับกลัว
ครับครับ
ก็เริ่มจากลูกเล็กๆก่อนลูกประมาณสักเท่ากำปั้นตัดให้เขารับ
ครับ
เขาก็รับ รับมัน แรกๆรับเลยมันก็ตกตกพื้นก่อน
ครับ
แล้วทีนี้ก็มาเข้าปีที่สองเนี่ยครับ ให้เขารับรอดหว่างขา
อ๋อนี่คือฝึกฝึกเทคนิคให้
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่กับชินจังทำเนี่ยประสิทธิภาพใกล้เคียงกันไหมครับ
ก็ใกล้เคียงกันครับ
ก็ต้องบอกว่านี่เป็นความสามารถพิเศษคือเลียนแบบไม่ได้อะแล้วผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ยังไม่กล้าเลียนแบบอะครับ
ครับ
ไม่กล้าเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างสาธิตครับว่าวิธีการรับทุเรียนเนี่ยเขาทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมีการจำลองต้นทุเรียนขึ้น ทีมงานเช็คแล้วครับว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยใช้เวลาเป็นปีแต่ด้วยความสามารถของซูเปอร์เทนครับเราจะปลูกต้นทุเรียนขึ้นตรงนี้
อืม
ทางคณะกรรมการครับถึงตรงนั้นเนี่ยครูเงาะก็จะอายุหกสิบหก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปสิค่อยๆไป
ใจเย็นๆนะครับเรามีทุเรียนต้นต้นจำลองทีมงานครับขอต้นทุเรียนจำลองครับมากันแบบนี้เลยครับ
จ้าจ้า
เราจำลองความสูงต้นทุเรียนครับ พ่อครับปกติเราโยนจากความสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักเจ็ดเมตรแปดเมตรเนี่ยครับ
ความสูงที่คนปีนขึ้นไปคือประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตรนะครับแต่ของเราคงจำลองแบบคร่าวๆครับ คุณพ่อครับเดี๋ยวจะรบกวนคุณพ่อประจำที่นะครับที่ด้านบนครับ
ครับผม
เชิญครับ
อ๋อนี่คือทุเรียนต้นทุเรียน
โอ้โห
นี่คือจำลองต้นทุเรียนครับ
ครับ
โอ้คุณพ่อปีนคล่องมาก
โอ้โห สะบัดมาทดอ
ทั้งน้ำการครับตรงกระสอบมีหางครับ เดาไหมครับทำอะไรครับ
ได้เกินนะเปล่า
เออ
ได้เกินไหมลูก
ทำไว้ตีครับ
ทำไว้ตีตีไงลูกตียังไงครับ พ่อครับคืออะไรครับ
คือมันจะเป็นเปียครับพี่
ครับ
เขาไว้ตีแข่งกันนะครับ
ว่า
ใครใครจะตีดังกว่าแล้วใครจะถักสวยกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ในเชิงของการรับทุเรียนเนี่ยเขามีขั้นตอนอยู่ในนั้นอีกว่าเวลารับทุเรียนไม่ใช่แค่รับได้
ใครดังกว่า
ใครรับแล้วเสียงเพราะ
ใช่
ดังเพี้ยเพี้ย
เพื่อพ่อพ่อครับเพื่อ
สมมติ
มันมันมันนะครับ
มันคือความสุขในอาชีพอะครับ
อ๋อมันความ
ใช่
คือมันมันเออมันสนุกอะมันสนุกอะ
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี อ่า
ไหนลองตีให้ดังเพี้ยลูกดังไงครับเพี้ย
โอ้อย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะชมการสาธิตครับพ่อครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าคุณพ่อพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
เฮ้ย
อุ้ย เอ่อท่านกรรมการครับ
ครับ
เอ่ออย่างอย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่อง
จำลองฮะจำลอง
เอ่อเป็นการอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
เออ
ชินจังลูกอันนี้ก็คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมลูก
อ๋อวางไว้ก่อน
อ่าลูกนี้ถือว่าอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องทีมงานขอกำลังใจน้องนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะมาชมการรับแบบสมบูรณ์แบบครับทุเรียนต้องอยู่ในกระสอบอ่านี่อุ่นเครื่องก่อน
นี่
หนูว่าจริงๆแล้ววันหนึ่งรับได้ห้าลูกก็เมื่อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยตรงสะบัดนี่แหละ
พอพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เชิญครับชินจังลูก
อ้าว
นี่
นี่
นี่รอรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หล่อๆ
โอ้โหหล่อๆลูก
ไหนทำท่ารอทำท่ารอหน่อยเอ้ย
อันแน่ พ่อครับน้องชินจังเคยรับมากสุดกี่ลูกต่อหนึ่งวันครับ
บางวันก็สี่สิบห้าสิบลูกนะครับ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเมื่อยเหมือนกันนะพ่อ
เมื่อยครับ
แล้วเขาเป็นคนบอกว่าไม่เอาแล้วหรือว่าทุเรียนหมดแล้วครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะรับไปเรื่อยๆครับรับบ้างเล่นบ้างบางทีไปขับซาเล้งเล่นบ้าง
เขาสนุกกับสิ่งนี้ครับคือเขาไม่ได้คือพูดง่ายๆถ้าถ้าพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าคนขอทำคือเขา
อืม
ใช่
โอ้โหชัด
เพราะตอนแรกพ่อก็ไม่ได้อยากให้ทำใช่ไหมคะกลัวอันตรายใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
แม่ห่วงไหม
แม่ก็ห่วงอยู่ครับ
แล้วตอนนี้แม่คลายห่วงขึ้นหรือยังครับ
คลายห่วงแล้วครับ
คือมีความเป็นอาชีพในสิ่งที่ทำนะครับขอบคุณคุณพ่อมากนะครับวันนี้ครับขอบคุณพ่อครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจแล้วครับคุณพ่อครับเชิญครับ
ครับผม
โจทย์ต่อไป เข้าสู่ภารกิจครับทีมงานครับขอภารกิจที่ท้าทายน้องชินจังครับ เราเปลี่ยนจาก ทุเรียนเป็น
อะไรอ่ะ
ลูกโป่ง
water balloon เปลี่ยนจากทุเรียนเป็นลูกโป่งน้ำครับ ตรงนี้ยากกว่าทุเรียนตรงไหนรู้ไหมครับ
มันลื่นมันไม่มีตัวเกาะ
เพราะว่าเพราะว่า ทุใช่ครับทุเรียนยังมีหนามให้เกาะกระสอบ
ใช่ครับ
แต่อันนี้ไม่มีหนาม
แล้วถ้าหากว่าเขากระแทกแรงไปเนี่ยเขาแตกนะครับ
ใช่ครับ
เขาแตกนะครับดังนั้นโจทย์นี้ครับจะยากกว่าทุเรียนเพราะว่าจะมีแรงกระทบไม่ได้ครับ ในโอกาสนี้ครับ อยากจะให้รู้ว่าการรับเนี่ยยากหรือง่ายด้วยการเชิญกรรมการผมมาเป็นตัวอย่างสาธิตครับ พี่โก้พี่หอยครับ
ครับ
เรียนเชิญครับทั้งสองท่านครับเชิญครับ
ได้สิฮะ
ให้ก่อนนี่ครับ
อ่ะโค้กก่อนดีกว่า
ลองดูพี่โก้ลองดู
ได้ฮะ
จะดูว่า
พร้อม
ฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้น
ทางโน้น แหม
พี่โก้พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เชิญครับ
จ้า สบายมากโก้ จัดการ อะไรเนี่ยแค่นี้
คือหนูจะ
ช้อน อยู่เฉยๆ
ใช่
มาถึงนี่เลยค่ะ
ต้องยืนอยู่เฉยๆ
ครูครูมีอะไรจะบอกกับพี่โก้ครับ
ฮะ ว่า
อืมสะอาดเลย
ถึงนู้นเลยเหรอครับ
ครูล้างมาแล้วเมื่อเช้าอ่ะหน้าไม่ต้องมาล้างให้ครูที่นี่
เออ
คุณ
พี่หอยลองไหมล่ะ
คุณอย่าเดินสิคุณยืนนิ่งๆหลัง
ให้เขาโยนมาหา
หลังจากที่ผมศึกษาจากน้องเขาแล้วยืนนิ่งๆแล้วพอลงมาแล้วสะบัดเข้านี่แล้วก็มันจะ
ออกเข้าวางขา
มันจะลงเอง
เนี่ยเราทำให้นี่พี่พี่เชื่อผมไหม้
โอ
ต่อให้พี่พูดเขาก็ไม่เข้าใจพี่ทำให้เขาดู
มานี่เลย
ขอโทษครับขอโทษครับ
แป๊บนึงนะพี่หอย
อะไรนะจ๊ะ
เอาเลยอ่ะ
กันขนาดนั้นเลยเหรอ
ครูครับแขนเปียก
อ๋อจริง
มา
พร้อมนะครับ
สามสองหนึ่ง
มาครับ
เออขอโทษนะใครมีใครเป็นอะไรไหมครับ
เต็มอ่ะ
แต่ นี่นี่ขนาดแบบเวียงเวียงเข้าขาแล้วไงทำไมมาโดนคุณอ่ะ
อ๋อ โอ้พี่หอย
เฮ้ย ไม่ได้
ทรงเหมือนจะได้
เหมือนจะได้เลยไม่เคยมีคิดเกือบได้นะ
เอ่อ
เหรอ
เออ
เหรอครับ
จ้า
จ้า
คือผมดูแล้วความยากอ่ะ
มันคือสะบัดแบบเออมันไม่มีหนามเกาะ
มันลื่น มันลื่น
ใช่
ไง
ชินจังมันยากนะลูก มันยากนะลูกโจทย์นี้ขอท้าชินจังครับโยนลูกโป่งน้ำสามลูกรับได้ลูกเดียวคือทำได้เลย
โอ้ไม่มีทางไม่มีทาง
อ่าใช่ เพราะว่าไอ้ถ้าอย่างทุเรียนหนูยังรับได้จริงพี่
อันนี้ยากมากพี่หอยกับพี่โก้เดี๋ยวไปเปียกน้ำตรงนั้นก่อนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชินจังลูกหลบนิดนึงลูกเดี๋ยวขอซับน้ำก่อนทีมงานครับมาเลยครับ
เมื่อกี้อ่อยไหมแบบ
ไม่ได้อ่อยไม่ได้อ่อย
ไม่ใช่
ไหล
มัน
ไม่มีทำจริง
ไหลเลยฮะ
เมื่อกี้เนี่ยตอนแรกหนูเข้าไปหนูกะว่าจะจะเหมือนแบบ
ช้อนใช่ไหม
จะจะให้
อ่า
หุ้มไว้อย่างเงี้ยฮะอ่า
เออแต่ว่า มันมันไม่ติด
ชินจังลูก ลูกโป่งสามลูกรับได้ลูกเดียวคือทำภารกิจได้นะครับทีมงานครับทั้งคณะกรรมการครับขอกำลังใจให้น้องด้วยครับ ลูกแรกนะครับ ลูกแรกมาครับ
เอ้ยเกือบเกือบ
ท่านกรรมการครับอันนี้จริงๆคือได้แล้ว
อ่า
ได้แล้วครับเพราะว่ามันไม่มันไม่มีตัวเกี่ยวยังไงมันไหลแน่
อ๋อ
อ่า
แต่อาจจะบังเอิญไง
เออ
รับครั้งแรกแล้วได้เลย
อ๋อ
ขออีกที
เนี่ยผมว่าไม่ได้ไม่ได้
ฟุกฟุกฟุก
เดี๋ยวกรรมการผมเสียหน้า
เออ
ชินจังลูกขออีกที
โอ้ ไม่เหลือแล้วล่ะ
ดูว่าเมื่อกี้บังเอิญหรือเปล่าลูก
มาเลยครับ
ลูกที่สองนะครับ
โอ
เฮ้ย
้
โอ้โหวิชาตัวเบา
โอ้โหเท่จริงๆเก่งมากลูกภารกิจนี้ผ่านครับ เตรียมตัวเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับเดี๋ยวทีมงานเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ โจทย์สุดท้ายมีเรื่องของรสชาติความหอม มาเกี่ยวข้องด้วย
ไว้
อ่า
อย่าบอกนะว่า
อ่า
นั่นแหละ
คุณโก้ยังไม่เคยเจอการที่เราได้เห็นภูทุเรียนแบบ
โอ้โหโกไม่ได้มาตอนนั้นน่ะของ
มหาศาลอย่างเงี้ย
Super Hundred
โอ้
ท่านคณะกรรมการครับ อย่าเพิ่งเดาเยอะ
เออ
อ๋อเหรอคะ
โจทย์ของเราเนี่ยครับเกี่ยวกับการทายทุเรียนครับ
อืม
อืม
แต่ว่าเด็กหกขวบคนนี้ครับประสบการณ์ตรงด้านทุเรียนเนี่ยยังไม่เยอะมากคือเขารู้จักทุเรียนแค่สี่สายพันธุ์ครับมีทุเรียนน้ำดอกไม้ทุเรียนแรด
งงงง
สี่สายพันธุ์มี
งง อันนั้นมะม่วง
มีก้านยาว
เอออันนั้นมะม่วง
หมอนทอง
หมอนทองกระดุมแล้วก็พวงมณีท่านผู้การครับดังนั้นโจทย์เราก็จะทายจากสี่สายพันธุ์เนี่ยครับ
ครับ
แต่ว่า
โอ้โห
จะไหวไหมครับเออชินจังลูก
เออเขาธรรมชาติมาก
หาวลึกเชียวลูก
กล้องซูมที่ตาครับนี่คือตาเยิ้มสุดๆลูกชินจังช่วยกันนะลูกนะเดี๋ยวเราจะรีบไปเร็วๆผมพูดแบบเร็วปรือเลยนะครับท่านผู้การครับเราจะให้เขาถ่ายทุเรียนว่าสายพันธุ์อะไร
<laughs> ครับ อ่า
โอเค
โดยจะมีปริศนามาให้ชมในแต่ละด่าน
อ่า
ครับ
ไหวไหมลูก ไหวนะ
ไหวไหว
สู้ไหมลูก
สู้
สู้นะลูกนะสู้นะลูกนะเออทีมงานครับรีบมาเลยครับโจทย์แรกครับโจทย์แรกให้ชมก่อนให้ชมก่อน
มาเถอะ
โอ้อันนี้ลูก
ให้ชมก่อนครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ ชินจังลูกจับสัมผัสได้ นี่คือเราเราจะมีคำใบ้มาเรื่อยๆ หนูดูจากตรงนี้หนูคิดว่าพันธุ์อะไรลูก
เดี๋ยว พวงมณี
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพวงมณีครับ
หนามมันเล็กๆครับ
หนามเล็กๆพี่พี่หอยน่าจะมีประสบการณ์สูงมากพี่โก้
ครับ
พอจะดูออกไหมครับ
ก็ก็ทุเรียนนะครับ
ขอบคุณพี่โก้มากช่วยได้เยอะ
ครับ
เอาอย่างนี้ลูกเดี๋ยวมีตัวใบ้เพิ่มให้ทีมงานครับ เก็บโจทย์นี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะขอปิดตาชินจังหน่อยนะลูกนะทีมงานครับผ้าปิดตาน้องด้วยครับ ผ้าปิดตาลูก โจทย์นี้ใช้ดมลูก ปิดตาก่อนปิดตาก่อน ต้องมองไม่เห็นก่อนอ่าทีมงานครับ ชินจัง สัมผัสไม่ได้นะลูกเดี๋ยวจะยื่นให้หนูดมใกล้ๆห้ามจับที่ทุเรียนนะลูก
อืมพวงมณีครับ
อะไรที่ทำให้คิดว่าเป็นพวงมณีลูก
กลิ่นมันจะ เหมือน กลิ่นมันจะบูดบูดนิดหนึ่ง
กลิ่นจะเหมือนบูดบูดอันนี้คือคำอธิบายของเขานะครับ <laughs> คือผมไม่ได้น้องไม่ได้หมายความว่า
มันเสีย
เขาบูดนะครับแต่ว่าในความเข้าใจเขาอะครับ
ค่ะ
ชินจังมั่นใจพวงมณีเหรอลูก
ครับ ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ลูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขามั่นใจของเขา
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานครับช่วยไปเอาลูกที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวตักให้น้องชิมหน่อยขอช้อนเดียวครับ ทีมงานครับรับไปตักหน่อยครับ
ไม่ไม่ใช่ทางอะ กลิ่นไม่ค่อยทางไม่ใช่
ไม่ใช่ทาง
เราให้ชิมแบบชิ้นเล็กๆครับ ชินจังลูก
ครับ
เดี๋ยวขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยลูกอ่าแล้วตรงนี้มีช้อนนะลูกหนูจับช้อนลูกหนูจับช้อนครับอ่าแล้วในช้อนจะมีทุเรียนอยู่ชิ้นหนึ่งลูกหนูชิมลูก อ่าวางได้ลูกวางช้อนได้ครับ ชินจังลูก ความคิดเดิมที่ว่าเป็นพวงมณีเนี่ย เปลี่ยนไปไหมครับ
อืมเปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนไหมลูก
เปลี่ยนครับ
เอาแล้วสิ คิดว่าคือทุเรียนอะไรลูก
หมอนทองครับ
หมอนทอง ทางคณะกรรมการครับ เป็นเรื่องแล้วครับสองครั้งแรกบอกว่าพวงมณีให้ดูนี่คือพวงมณีครับ ให้ดมนี่คือพวงมณีครับแต่พอให้ชิมเขาคิดว่าเป็น
หมอนทอง
หมอนทองเหรอครับ ท่านกรรมการครับ ผมขออีกคำหนึ่งครับทีมงานครับอีกคำครับขออีกคำครับ เอาละครับ ต้องประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
เต็มปากเต็มคำ
ชินจังลูกขอมือลูกขอมือ อ่าที่หนูจับคือปลายช้อนลูก มีมีทุเรียนอยู่นะลูกชิ้นใหญ่นิดนึงนะลูก อ่า อ่าวางช้อนลูก เดี๋ยวให้น้องผมทำความเข้าใจกับรสชาติก่อนครับ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับ
<laughs>
ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ
อืมหนึ่ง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 
ตอนที่เห็นน่ะบอกว่าพวงมณี ตอนดมน่ะพวงมณี แต่พอชิมแล้วคำนี้ ทุเรียนแล้วครับ
พวงมณีครับ
มั่นใจไหมลูก
มั่นใจครับ
เปิดผ้าปิดตาก่อนลูก ชินจังอ่านหนังสือออกยังลูก และนี่คือคำตอบครับ ก้านยาวลูก เห็นไหมลูก เขินไหม
เขิน
เขินแน่ๆเลยเขิน
เขินเลย
ไม่ใช่หรอก คนที่เขินน่าจะเป็นคุณมากกว่านะครับผม
ชินจังลูก รู้ว่าหนูยังอ่านหนังสือไม่คล่องก็เลยล้อเล่นจริงๆเขียนว่าพวงมณีเก่งมากถูกต้องครับ ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับน้องชินจังเด็กหกขวบที่มีความสามารถในการรับลูกทุเรียนครับทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
แบบแรกเลยคือเก่งครับแล้วก็ต้องยอมรับว่า คือถ้าคนทั่วๆไปมองว่าเออเด็กหกขวบเราต้องมาทำขนาดนี้บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมต้องให้ลูกมาทำอย่างนั้นเนี่ยแต่ก็อย่างที่คุณพ่อเขาบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ชินจังชินจังอยากทำใช่ไหมลูก เนี่ยมันคือความสุขของเด็กคนหนึ่งที่ ไปเล่นเหมือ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 นเขาไปเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วการเล่นของเขาเป็นการที่ทำมาหากินแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ก็ขอให้ชินจัง ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ถ้าชินจังชอบใน อาชีพนี้นะครับก็ขอให้ทำต่อๆไปนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเก่งมากครับ
ท่านคณะกรรมการครับความฝันของน้องชินจังที่มาซูเปอร์เทนวันนี้คืออยากได้ รถมอเตอร์ไซค์เด็กเล่นนะครับ ทั้งสามท่านครับ
เราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ชินจังลูก
ครับ
พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถและความฝันของชินจังไปถึงพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิด พี่ๆเขาดีใจมากและอยากจะมอบบางสิ่งให้กับชินจังครับชินจังหันไปมองด้านนั้นลูกเดินหน้าห้าเก้าครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องชินจังด้วยครับ
เฮ้ยโห
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย นี่ขับไปเล่นบอลเท่เลย
โอ้โหขี่ไปเก็บทุเรียนนี่หล่อเลยเนี่ย
ชินจังพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
หันมามองได้แล้วครับ
เย
โอ้โห
้
ชินจังครับวันนี้เรามีรถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกและถุงมือให้ด้วยนะครับและมีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้ชินจังด้วยมอบให้หนูจากพี่ๆนมเปรี้ยวดัชมิลคิดรวมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ และยังมีของแถมครับวัยนี้ควรได้รับสิ่งที่มีประโยชน์เพิ่มเติมครับลูกหันไปมองด้านนั้นลูกอ้าวรับของแถมหน่อยเอามือไปตามไว้ลูกพี่ๆทีมงานครับขอความฝันแถมครับ นี่ จัดเต็มครับ
เป็นไงเป็นไง
ชินจังพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
หันมามองได้แล้วครับ โอ้ ชอบไหม
ชอบ
ไปดูใกล้ๆลูกไปดูใกล้ๆลองจับดูได้ลูก เรามีนมเปรี้ยวดัชมิลคิดผสมน้ำผลไม้แท้อร่อยสดชื่นพร้อมประโยชน์นะครับมอบให้ชินจังดื่มฟรีตลอดทั้งปีครับ ขอบคุณมากที่มาซูเปอร์เท็นครับน้องชินจังอัจฉริยะพันจิ๋วของเราวันนี้ครับขอบคุณมากลูก จะเข็นไหวไหมเนี่ยเข็นไหวไหมลองดูนะลองดูนะ ได้ลองเข็นดูลูก
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับนอกจาก ดี คิว World ที่จะช่วยเราเข้าใจโลกไซเบอร์แล้วตอนนี้ เอ ไอ เอส ร่วมกับ Google ยังมีอีกหนึ่งบริการที่ชื่อว่า Family Link ครับให้ผู้ปกครองสามารถดูแลการใช้งานโทรศัพท์ของลูกหลานได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นโดยกำหนดเวลาการใช้งานบนหน้าจอได้อย่างเหมาะสมกำหนดการใช้แอปพลิเคชันและติดตามพิกัดปัจจุบันของลูกหลานได้นะครับโดยผู้ปกครองหนึ่งคนสามารถเพิ่มการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของบุตรหลานได้สูงสุดถึงห้าเครื่องครับที่สำคัญนะครับคือดาวน์โหลดเพื่อใช้งานได้ฟรีครับท่านผู้ชมสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส อุ่นใจไซเบอร์ครับ
Super Ten Season สี่ เสาร์นี้ สี่โมงห้าสิบนาที